ครับสวัสดีครับพบกับผมเต้ KamiOshiSmile วันนี้เราจะมา reaction teaser ของเพลงซิงเกิลที่ หก ก็คือเพลงเดบิวต์รุ่น สอง นั่นเองนะฮะชื่อเพลงนั่นแหละเพลงรุ่นสองนะเราก็จะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะเริ่มจากของพระแพงก่อน เริ่มจากของพระแพง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย <laughs> มาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ สุภชยาคำเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อพระแพงนะคะ
โอ้
เราคิดว่าการวาดภาพสีน้ำเนี่ยกับการเป็นไอดอลก็เหมือนกันเลยค่ะเราอยากให้คนมาเห็นภาพวาดของเราแล้วก็ชื่นชอบมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไป
ว้าว
และการที่เราได้เห็นรุ่นพี่
น่ารัก
สี่สิบแปด เขาทำให้แฟนๆมีความสุขทำให้แฟนๆมีรอยยิ้ม
โอ้
มันก็ทำให้เราได้จุดประกายความคิดด้วยว่า อืม เราก็อยากทำอย่างนั้นบ้างนะ และอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้
เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ฟังน้องพูดเลยมัวแต่
เราคิดว่าการวาดภาพสีน้ำเนี่ยกับการเป็นไอดอลก็เหมือนกันเลยค่ะเราอยากให้
ชื่นชมความน่ารัก เอาไหมเอาไหม
พระแพงนะคะ เราคิดว่าการวาดภาพสีน้ำเนี่ยกับการเป็นไอดอลก็เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า
เราอยากให้คนมาเห็นภาพวาดของเราแล้วก็ชื่นชอบมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไป และการที่เราได้เห็นรุ่นพี่
ว้าว
สี่สิบแปด เขาทำให้แฟนๆมีความสุขทำให้แฟนๆมีรอยยิ้ม มันก็ทำให้เราได้จุดประกายความคิดด้วยว่า อืม เราก็อยากทำอย่างนั้นบ้างนะ และอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไป
อืม
สวัสดีค่ะพระแพง
ได้รอยยิ้มเลยล่ะ
CGM48 ค่ะ
โอ้ยซึ้งอ่ะ แล้วก็น่ารักด้วย <laughs> อ๋อเพลงชื่อเพลงจะไม่หนีจากฝันอ่า หรือชอบอ่ะ เราไป น้อง Ginna ต่อเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ นางสาวมชุภา วงกลางค่ะ ชื่อเล่นชื่อจินอา ปกติเป็นคนชอบเรียนอยู่แล้วค่ะ
สวยหล่อ
เวลาว่างๆก็จะมานั่งทบทวนบทเรียนค่ะ แล้วก็ชอบเล่นอูคูเลเล่ด้วย
ว้าว
ถ้าถามว่ามาออดิชั่นได้ยังไง ก็ตอนเด็กๆเป็นคนขี้อายค่ะ แม่ก็เลยส่งไปเรียนการแสดง ที่ตัดสินใจมาออดิชั่นก็เพราะว่าติดตามวงของรุ่นพี่มาก่อนอยู่แล้วค่ะ และพอมีโอกาสก็เลยมาออดิชั่นค่ะ สวัสดีค่ะ GinnaCGM48 ค่ะ
อืม โอ้ ก็คือให้ทุกคนเล่าความฝันและความเป็นอย่างมาเป็นไอดอล
นางสาวมชุภา ดีค่ะ นางสาวมชุภาวงกลางค่ะ ชื่อเล่นชื่อจินอา
จริงๆหน้าสวยมากเลยอะลุคเนี้ย
ปกติเป็นคนชอบเรียนอยู่แล้วค่ะ เวลาว่างๆก็จะมานั่งทบทวนบทเรียนค่ะ แล้วก็ชอบเล่นอูคูเลเล่ด้วย
เป็นเด็กที่ ขยันเรียนมาก
ถ้าถามว่ามาออดิชั่นได้ยังไง
ตั้งใจเรียนด้วย
ก็ตอนเด็กๆเป็นคนขี้อายค่ะ แม่ก็เลยส่งไปเรียนการแสดง ที่ตัดสินใจมาออดิชั่นก็เพราะว่าติดตามวงของรุ่นพี่มาก่อนอยู่แล้วค่ะ และพอมีโอกาสก็เลยมาออดิชั่นค่ะ
ขอลุคนี้ได้ไหมอะ
สวัสดีค่ะจินน่า
งานทูช็อตอะหนู
CGM48 ค่ะ
มันสวยมากเลยอะ กลับไปดูพระแพงต่อ
สวัสดีค่ะ สุภชยาคำเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อพระแพงนะคะ เราคิดว่าการวาดภาพสีน้ำเนี่ยกับการเป็นไอดอลก็เหมือนกันเลยค่ะ เราอยากให้คนมาเห็นภาพวาดของเราแล้วก็ชื่นชอบมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไป และการที่เราได้เห็นรุ่นพี่สี่สิบแปด
น่ารัก
เขาทำให้แฟนๆมีความสุขทำให้แฟนๆมีรอยยิ้ม
น่ารัก
มันก็ทำให้เราได้จุดประกายความคิดด้วยว่า อืม เราก็อยากทำอย่างนั้นบ้างนะ และอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับไป
จ้าฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะ พระแพง ซี จี เอ็มโฟร์ตี้เอทค่ะ
น่ารัก แล้วก็ซึ้งด้วย ชอบชอบ จบแล้วนะฮะกับอ่า react teaser ตัวเล็กๆนะฮะของน้อง GinnaCGM48 แล้วก็แพงนะเออแล้วก็รู้สึกชอบชอบคือแบบ เออมันเล่าความฝันดีเหมือนแบบ ก็เหมือนจะเป็น ไตเปิดของ เซมไปด้วยถ้าสมมุติว่าใครไปดูเดบิวต์ก็จะมีตั๋วไปดูสารคดีของรุ่นสองด้วยนะฮะแล้วก็ของ ดี เอ็น เค รุ่นสี่นะก็ อยากไปนะอยากไปแล้วก็อยากดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงความเป็นมาการที่ซ้อมหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละฮะตามชื่อเพลงเลยนะจะไม่หนีจากความฝันนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะส่วนน้องก็ดีมากลุคน้องคือแบบ สวยพระแพงน่ารัก GinnaCGM สวย คือแบบชอบมากเลยลุคแบบไม่เคยเห็นนะเออ นั่นแหละก็ไปฝากไปติดตามน้องด้วยนะเดี๋ยวอีกสี่คนที่เอ้ยอีกห้าคนที่เหลือเดี๋ยวเราจะมา reaction ว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกสองคนนะฮะบ๊ายบาย